ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนาเธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอจะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่พะวง ฉันรักเธอยิ่งนัก สุดจะรักภักดีมั่นคง ขอเพียงให้ใจเธอตรง รักฉันมั่นคง เหมือนกับฉันรักเธอ รักจริงๆนะเธอนะ เธอละจ้ารักฉันบ้างไหมเอ่ย รักฉันสักหน่อยนะเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อเพ้ออยู่เดียวดายฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนาเธอมาแนบกาย รักเธอไปจนวันตาย ฟ้าดินสลาย ฉันไม่คลายรักเธอ รักจริงๆนะเธอนะ เธอละจ้ารักฉันบ้างไหมเอ่ย รักฉันสักหน่อยนะเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อเพ้ออยู่เดียวดายฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย รักเธอ ไปจนวันตาย ฟ้าดินสลาย ฉันไม่คลายรักเธอ